วัสดีครับทุกคน
머리를 하얗게 띄운 채 시끄러운 감정을 태울 래.
กลับมาเจอท็อปอีกครั้งนะฮะ ครั้งนี้นะคะแล้วก็ กระแสก็คือกระแสแม่มาตอนนี้มันไม่มีใครต้านลิซ่ามโนบาลได้หรอป้า มีใครต้านได้หรอพูดพูดพูดไม่มีใครสามารถค่ะไม่มีใครสามารถลาเดซิง เห็นไหมล่ะ เป๊ะเป็นแดนเซอร์ลิซ่าความจริงอะ เฉลยได้แล้วเนาะก็คือจริงๆแล้วว่าท็อปเป็นแดนเซอร์ลิซ่าก็คือไป train อยู่ประมาณแบบสามปีอะไรอย่างเงี้ย เพอเจอมาเขาเรือเขาเรือเขาเรือก็คือว่าเนื่องจากความดังของลลิษามโนบาลนี่แหละค่ะทำให้ดิฉันได้มาทำคลิปนี้ก็คือว่า Celebrity Nail มาอีกแล้วแม่ ครั้งนี้นะคะนางส่งเล็บมาให้ดิฉันอีกแล้วนะคะซึ่งเป็นลายไหนทุกคนเดาลลิษามโนบาลใส่เล็บไหนแล้วจึ้ง เล็บไหนมันตะโกน เล็บไหนมันเห็นแล้ว อันนี้ค่ะ ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไง
머리를 하얗게 띄운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn burn. 끄끈한 네 갈증을 해소할 샴페인. Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la listen love me la listen love me call me la listen love me la listen love me.
แล้วท็อปก็ได้ไปติดเล็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง สวยไหมสวยไหมเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสดูชัดๆนะฮะ นี่เป็นไง นี่ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สวยไหมลิซ่า คือแบบว่าอาจจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบอกก่อนว่าพี่เขาส่งให้ท็อปนานมากแล้วแต่ท็อปแบบไม่มีเวลาถ่ายจริงๆก็เลยแบบว่าเออยังไม่ได้หยิบขึ้นมาถ่ายเนาะแล้วตอนเนี้ยมีเวลาปุ๊บก็เลยรีบหยิบขึ้นมารีวิวให้เลยเพราะว่าแบบยังไงลิซ่าก็ไม่ตกเทรนด์ด้วยเล็บอะไรอย่างงี้ก็คือ ตีสุดเนาอันนะคะก็เดี๋ยวเราไป แต่งหน้าให้เข้ากับเล็บลุคนี้กันดีกว่านะคะทุกคนก็จะแต่งหน้าตามลิซ่าเลยที่แต่งลุคนี้นะคะแต่เสียเสียดายก็คือเราไม่มีวิกเราไม่มีแบบเราไม่มีแบบว่าวิกที่เป็นสีไฮไลท์เหมือนนางเราไม่มีแบบหมวกไม่มีเสื้อแต่มันไม่เป็นไรนะคะก็ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าทั้งหมดให้เสร็จแล้วเรามาแต่งตาพร้อมกันดีกว่า เราจะได้ดูวิธีการแต่งตาแบบลิซ่านะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ไปเรื่องๆต่างๆมาเรียบร้อยนะคะแล้วสำหรับความตลกก็คือว่ากูเขียนคิ้วใช่ไหมกูแบบเฮ้ยแต่งลิซ่านี่หว่าฟาดคิ้วฝ่อไปแล้วโอเคไม่เป็นไรโอโนโรไม่ได้เพราะว่าตาลิซ่าวันนี้ก็จึงเงียวอยู่นะคะทุกคนแล้วก็จะมาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ palette ที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น palette จาก Kylie Cosmetics เลยคือจะบอกว่าสีมันจะมีความแบบน้ำตาลทองทองนัวๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง palette ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะก็ เริ่มเลยแม่เราจะจิ้มตัวที่เป็นสีเอ่อน้ำตาล base ลงไปก่อนเลยที่ทั่วเปลือกตาเลยนะจ๊ะ
Lalisa, lalisa, 너들은 날 원해. Lalisa, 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 catch me if you can. Lalisa, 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 lalisa.
ง่ายมากของทุกคนการแต่งตาแบบลิซ่านะคะเขาจะเรียกว่า Halo Eye หรือ Pop Eye อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือการทำให้ ตรงกลางตาเนี่ยป๊อปขึ้นมาโดย shimmer หรือเอ่อ glitter ต่างๆแต่ข้างๆเนี่ยก็จะแบบเพิ่มความเข้มเข้าไปทำให้ตาดูโตนะคะ ใต้ตาเนี่ยใช้แปรงใหญ่อย่างนี้ได้เลยเพราะว่า dolly eye ใดๆอ่ะเนาะแม่สามารถทำสามารถสามารถ ทีนี้นะคะเราก็จะเก็บแปรงฟุ้งไปเลยเพราะว่าเราจะใช้แปรงที่เป็นหัวตัดในการแบบ จำกัดเฉพาะจุด นิดนึง โดยการที่เราจะจุ่มน้ำตาลเข้มเลยนะคะเข้มสุดเลยโอ้ยน่ากลัวมากโอ้ย น่ากลัวจุ่มน้ำตาลเข้มสุดเลยนะ ในการที่แบบว่า เจาะ นี่ ซูมมาใกล้ๆสิคะคุณผู้ชมมองไม่เห็นก็ขยับมาใกล้ๆสิเออ นี่ แถมตาอย่างนี้ แถมตาอย่างนี้ เวลาแต่งอย่าอย่าทำตาแบบนี้มาก เพราะเราจะไม่เห็นตอนลืมตาเราก็ลองลืมตาดูว่าแบบเออประมาณนี้สูงละสูงพอดีเลยเออ แล้วก็เบนเลย นี่นะฮะ ให้ทุกคนดูเปรียบเทียบสองข้างข้างนี้คือตาดูลึกขึ้นมาเลยอ่ะ คือสวยมากคุณผู้ชมคะที่ฉันมีเรื่องจะสารภาพแต่งไปแต่งมาอีดอก เข้มมากเข้มเกินเบอร์ ลิซ่า หนูไม่ได้นอนมาหรอโลกอย่างนี้เลยแต่ไม่เป็นไร no serious เพราะว่าแบบ พอสวยจบ จบ พอกูสวยจบ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็จะลง shimmer ที่จะแบบว่าเออสีออกแบบขาวๆหน่อยไหมยังไง ทีนี้เราก็จะดัดขนตากันนะครับทุกคน <laughs> เล็บมันใส่ที่ดัดขนตาไม่ได้ <laughs> ต้องใส่ข้างซ้ายแล้วไม่เคยดัดข้างซ้ายเลยอ่ะ สาวแบบโดลี่อายฉ่ำอะเคยเห็นปะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวท็อปขออนุญาตไปทำอีกข้างนึงแล้วกลับมาเจอกันจ้า โอ้โห ท็อปนั่งถ่ายคนเดียวมานานมากท็อปลืมกดอาร์ต <laughs> ตอนนี้เราก็ต่อขนตามาเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ โฟกัสสิ โฟกัส เห็นไหมเนี่ย ติดขนตามาเรียบร้อยแล้ว คือด้วยความที่แบบวันนี้เราถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหมแบบว่ามันไม่ต้องธรรมชาติมากเอาแบบซูๆซ่าๆแต่เป็นเส้นอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ทุกคนอ่ะใช้ที่แบบเป็นแพรแบบนี้เลยแล้วก็เอามาเอ่อ มาดัดมาหนีบเรียงเส้นเอาเนาะแล้วก็ ค่อยปัดแบบให้มันดู smooth ดูธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ดูธรรมชาติจริงๆก็ต้องไปหาขนตาที่แบบเป็นช่อที่แบบเป็นเส้นขึ้นมาจริงๆอ่ะแบบนั้นจะดูธรรมชาติมากแต่ถ้าว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะ อันนี้ก็เลิศละแล้วเดี๋ยวท็อปปัดแป้งออกนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาทาลิปแล้วก็ finish look กันจ้า เฮ้ยรู้งานยังไง <laughs> คือยังไงคือรู้ตัวว่าแบบเออไม่มีทางเหมือนลิซ่าก็เลยแบบไม่เหมือนไปเลยหรอหรือว่ายังไง งง หมวกคืองงกว่าอีกอะไรก็ไม่รู้ ก็คือลิซ่าเขาเป็นสีเทาแต่ดิฉันก็คือ สีดำค่ะก็กูมีแค่นี้อ่ะเอาไง ก็สวยนะเนี่ย คือไม่เหมือนลิซ่าไปเลยเหมือนอะไร เบบี้มายเหรอพี่ชาย ฉันหนาว ฉันหนาวไปหมดแล้ว ยังไงก็สวยอยู่นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยไปเพราะว่าแบบ ที่สำคัญคือเรามาฝากเล็บเพราะว่าวันนี้เล็บเราสวยหน้าไม่สวยผมไม่สวยชุดไม่สวยไม่เป็นไรเพราะเล็บเราสวยนะคะทุกคนก็ใครที่ชอบนะคะเล็บต่อเล็บเป็นยังไงนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยร้านยังเปิดไม่ได้ก็สั่งได้เลยนะคะทุกคนออนไลน์เลยก็คือเข้าไปที่ Celebrity เอ้ยชื่อร้านอะไรวะ Celebrity Nails อ๋อเข้าไปได้ที่ร้าน Celebrity Nails เลยนะครับทุกคนแล้วก็อยากได้เล็บแบบไหนอยากได้แบบไซส์อะไรอยากได้ลายอะไรคือส่งไปเลยอยากได้แบบลิซ่าบอกอยากได้แบบอ่าอะไรก็บอกบอกบอกล่าสุดก็คือแม่ค้าคือแบบตามเทรนด์มากมึง Squid Game กำลังมาใช่ปะนางก็ทำเล็บ Squid Game ไปเลยจ้า โหดมากมึงคือแบบตามเทรนด์สุดไอสดก็คือเลิศเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่หาเล็บนะคะไปติดที่บ้านสวยๆก็ทักไปเลยที่ Celebrity Nails จ้าสำหรับวันนี้ท็อปก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับชีวิตนะครับตอนนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนรักทุกคนนะคะฝาก follow Ig ท็อปด้วย thathatop นะคะทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะมันตก
Blonde hair. Lalisa, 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 catch me if you can. Lalisa, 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 Lalisa.